สวัสดีครับ จากปัญหาที่เจอนะครับ เด็กๆหลายคน บอกวิธีการกำหนดขนาดผิดนะครับ ในงานเขียนแบบนะครับ เราจะไม่เขียนหน่วยมิลลิเมตรลงไปนะครับ เราจะไม่เขียนลงไปแบบนี้นะครับ และเราจะไม่เขียนนะครับ เลขลงไปแบบนี้นะครับ เราจะเขียนในลักษณะอย่างนี้นะครับ มีการบอกเส้นบอกขนาดและเส้นกำหนดขนาดนะครับ หลายๆคนนะครับทำไม่ค่อยถูกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานะครับทำตัวอย่างให้ดูชัดๆ1ตัวอย่างแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนในการบอกขนาดนะครับมาดูนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะบอกขนาดชิ้นงานลงไปในกระดาษตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆเลยนะครับ เวลาบอกขนาดนะครับ ถ้าชิ้นงานเอียงลักษณะอย่างนี้เราต้องบอกไปทางนี้นะครับ เราจะไม่บอกสวนทางลงมาทางนี้นะครับ เราจะบอกไปทางนี้ ถ้าเอียงทางนี้เราก็จะบอกเอียงมาทางนี้นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ เอียงไปทางนี้ เอียงไปทางนี้นะครับ ชิ้นงานของเราจะเป็นเส้นเต็มหนานะครับ ส่วนการบอกขนาดจะเป็นเส้นเต็มบางนะครับ ต่อไปนะครับเราวางฉากเลยนะครับ วางฉากให้ได้เสมอกับขอบกระดาษแบบนี้นะครับ เมื่อเสมอกับขอบกระดาษแล้วนะครับ ลากไปหาจุดที่เราจะลากการบอกขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ลากเป็นเส้นเต็มบางนะครับ ตัวนี้นะครับ ลากเป็น เส้นเต็มบางนะครับ ดูนะครับ วางให้เสมอกับขอบกระดาษนะครับ ลากเป็นเส้นเต็มบาง เส้นแรกนะครับ ห่างจากขอบของชิ้นงาน 10 มิลลิเมตรนะครับ 10 มิลลิเมตรนะครับวัดเลยนะครับ 10 มิลลิเมตร 10 มิลลิเมตรจุดนะครับ จุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ วางฉากให้ได้ฉากนะครับ ในแนว 90 องศาแบบนี้นะครับ เสมอขอบกระดาษ เลื่อนไปหาจุดที่เรา mark ไว้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นจุดไหมครับ จากนั้นลากเส้นเต็มบางนะครับ ลากเส้นเต็มบาง ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่หัวลูกศร ใส่หัวลูกศรนะครับ ใส่หัวลูกศรเสร็จแล้วนะครับ บอกขนาด สมมติว่าตัวนี้ยาว 60 เขียน 60 ให้อยู่ตรงกลางนะครับ เส้นนี้นะครับห่างจากชิ้นงาน 10 มิลลิเมตรนะครับ เส้นนี้จะเลยหัวลูกศรมา 2 มิลลิเมตร ส่วนตัวที่เลยเราก็ลบออกนะครับ อันนี้คือการบอกขนาดที่ถูกต้องนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทำตามนี้นะครับ